ไปกันเลยดีกว่า ไป jungle เอ๊ะวัดอยู่ที่ jungle เราจะไปเสี่ยงตายแล้วก็ไปขโมยของในวัด jungle กัน
ไปไป
ตัดสีกัน
เอาเอา
จะไปขโมยของ จะไปถึงก่อนหรือเปล่านี้โดนโดนตีตัวเตะก่อน ไปกันเลยไปกันเลย โอ้ยอย่าไปเทินไปถึงแล้วมีตัวมาต้อนรับแล้ว ข้างล่าง ทางไปถึงข้างล่างไม่สิต้องลงไปเลย มืดหน่อยนะ นั่งรถไฟมา โอ้ย เอ๊ะถูกป่าวะอ๋อไม่ถูกนะไปข้างหลัง เออดูพี่มาต้อนรับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยหยุด เลยละเลยละ ปืนพึ่งออกออกลงช่วยหน่อยดิ ลงมาข้างล่าง โอ้ยโอ้โหข้างล่าง ไปกัดมันด้วยกัดมันกัดมันกัดมัน เออสวย อืมพึ่งก็ดีอย่างนี้นี่เอง ตามมาเลย โดนมาเลยก็ได้นะ ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้
มืดจังเลย
นี่ ก็ไม่มีคอร์สอะเนาะ
มี
เขาปักคอร์สเดี๋ยวลงมาได้เลย โอเคเรามาถึงแล้ว สว่างพอไหมทีนี้ <laughs> แล้วก็เตรียมตัวชิบหายกันต่อในข้างใน อ่าโอเคถึงแล้ว ปัญหาต่อไปก็คือทางเข้ามันอยู่ตรงไหน
หาดิ
ต้องเดินลงไปข้างล่างออกมา เออลงมา
เสียงเหยียบ
นี่ไง โอ้ยชอบนั่งรางรถไฟเลย นี่จะมาแหกการเข้าวัดจังเกิลกัน นี่มันต้องใช้กุญแจใช่ไหมแต่เราไม่ใช้เราใช้แพลตฟอร์ม ไปแล้วกัน ใช้แพลตฟอร์มบุกเข้าไปเลย ซอมบี้ก็เยอะ เดี๋ยว ขอปักอยู่ข้างบน ระวังดังให้หน่อยนะ ปักไม่ได้หรอวะ โอเคปักได้แล้วที่เหลือก็ตีแพลตฟอร์มหนึ่งครั้ง มันวัดมันต่ำ โอเค แล้วก็ทะลุเข้ามาเลยเรียบร้อยเข้ามาได้แล้ว แล้วก็ระวังกับดักกับดักเลย
เกตัวปัก
ปักก็ได้เขาจะได้ขุดกับดัก ไอ้พวกน้ำไอ้พวกน้ำพวกนี้มันต้องขุด ออก โอ้โหโคตรแรง ตัวข้างล่างมาแล้ว อ๋อไอ้มอนฟอร์จังเกิล ตีแรงด้วยนี่ ลงไปจะรอดปะวะ
โอ้ยเออเออโอ้โหโอ้
โอ้โห
โห
ใช้อ่ะกระบอกว่าใช้ฮุกอันนั้นก็ได้ใช้ปุ่มอันนั้นโอ้โหยังไม่ทันไปไหนเลย
โอ้
โอ้เยอะ
เฮีย
เยอะมาก
มันไม่ได้ระเบิดมันบึ้มเลย
ๆก็ได้อยู่
น่าสนุกดิ
อืม
เยอะแยะมันไม่บึ้มเลย
มันไม่ตายคือมันไม่อันนั้นอยู่แล้ว
ไม่เจ็บอ่ะ
แมปไม่ทะลุหรอก
ไม่ไม่ได้แบบทะลุไม่เจ็บ
ยิง
ระเบิดระเบิดเสียงทายมีโยระเบิด
ระเบิดเสียงทายโอ้ย
ระเบิดปกติระเบิดไฟ
ระเบิด อะไรก็ได้แล้วในว่าจังเกิลมันระเบิดได้หมด
อ๋อขอหาระเบิดมัน
แต่ตอนนี้ฉันจะจ่ายมันเจ็บเหลือเกิน
อ๋อ ไอ้สิ่งเยอะมัน
โอ้
โอ้โหอย่างยักษ์เลย
ยังทันได้ไปหาของในนี้เลยกล่องอยู่ข้างหน้าแล้วนะแต่ไปเปิดไม่ได้ มอนมันเฝ้าอยู่
ไม่เป็นไร จะบึ้มมันก่อนนะ จะเซฟของคน
ก็จะเป็นจังเกิลเนี่ยฉันมาอยู่ที่นี่
ไปวิ่งโลก
ต้องมาเซฟเสียงก่อน
อืม
ปลาเสียงดวงเสียงตุย เห็นไอ้ตัวที่มันบินได้ไหม
เป็นหัวนะ อ่าที่มันขัดคำ
ระเบิดตัวเอง กัดมันพึ่ง โอ้โหโอ้โหตัวบินได้น่ากลัวสุดละ โอ้โหสองร้อยเออ
โอ้โห
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ว้าย ลวง อันนี้ไประเบิดระเบิด นี่ระเบิดแท้ต้องนี่ต้องนี่ต้องนี่อืม อืมอืม ตามมันยังวะโอ้ยังไม่หมด ได้ โอเคมันจะมาเรื่อยๆเลยน่ารำคาญ
อืมเสียบเลย
โอเค เดี๋ยวข้างในใช่ไหม โอ้กับดักกับดักกับดักระวังกับดักบนหัว โอ้ยเกือบแล้ว
อืม ดูดาวก็เห็นเลย อ่ะ
อุ้ย วันนี้วันนี้ปุ่มกับดักอยู่ตรงข้างหลังเขาเนี่ยปุ่มเล็กๆก็ต้องขุดออกเดี๋ยวมันขุดลำบากหน่อย
โอ้ย ไม่ทำไง ไม่ดี ใจเย็นเด้อ ไปเออ
เออ
ที่อยู่อะไรเนี่ย
กับดักมันอยู่ตรงข้างหน้าไอ้ตรงเล็กๆตรงหน่อน้อยๆ
มองไม่เห็น
<laughs> ให้ตายเถอะ โอ้โห ระเบิดเด็กนี่อืมอืม หย่อนไปหย่อนไป
ตาย ไม่ใช่แค่ เออเออ
โอเค แต่เขายังต้องมาขุดกับดักข้างหน้าเขาบอก
นั่นเลย
โอเคกดปุ่มออกแล้ว มันมีกี่ปุ่มวะโอเคหมดแล้วต้องดูบนหัวให้ดี
ข้างหลังไอเคข้างหลังอะ มันมีอะไรยิงอะไรตรงนั้นอะ
อ๋อกับดักบนหัว เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาปุ่มอยู่ข้างหน้าเลย โอเคเรียบร้อย ข้างในก็ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะพี่
มันจะมาติดตรงนี้ได้เหรอ โอ้ คือจริงก็งงอยู่ มียังไงแต่มันคือเกลียดระเบิดด้วย
โอ้โอ้โอ้เหยียบน้ำเหยียบน้ำ
โอ้โหเด้อใจเย็นเด้อ
เปลี่ยนระเบิดเหรอก็ไปซื้อระเบิดไอ้ตัวนั้นมา
ตัวไหน
เอ บี ซี ที่อยู่ในถ้ำ
อืม ลาวด้วย
ใช่ ในระหว่างนี้ก็พยายามกดกับดัก พยายามเอาตัวรอดแล้วกดกับดักออกให้
ตัวอะไรตัวหมวกเหลือง ดูดูซอมบี้
ตัวหมวกเหลือง
สวัสดีค่ะ
เพราะมันขายระเบิด
ไดนาไมต์บอมอยู่ไดนาไมต์
บอมเล็กอะลูกเล็กโอ้โอ้ แค่แบบไม่เน้นทำลายนะ โอ้ยอะไรวะน่ะ ไปกล่องมาได้เป็นยากับเซลล์แล้วก็เตาโกเลม ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ดีแล้วแต่ก่อนอื่นขอยืน ขอยืนหิว จะตายเอาให้ตายเถอะ กับดัก
โอ้ดูดิเจอได้โอ้โห เออ อ่าไม่ดีกว่า รอให้กิน เฮ้ยพึ่งใบไปสิ โอ้เปิดพึ่งใบไปสิ
จบแล้ว
แล้วทำไมอยู่ไปก่อนเนี่ย
ก็ก็วางบล็อกตัวนี้มัน
sorry sorry โ sorry sorry ไหนวะเนี่ยเจอไหนวะ ไหนอ่ะ
ฉากฉากหลังมันหายไหมล่ะหรือว่าแค่พื้นหาย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แต่เขาไม่เห็น พื้นหลังมี
อืมถ้าถ้าพื้นหลังมีก็วางบล็อกคืนเหมือนเดิม
ก็มี
ก็วางคืนแบบเดิมมันบ้านมันรูปแบบไหนแต่ก่อนก็วางคืนแบบนั้น
แล้วก็แบบเดิมพื้นมันหายไปแล้ว
วางข้ามไม่ได้เลย วางได้เลย
อะไร
ก็วางพื้น ตอนนี้ก็เจอไอ้พวก หนอนนี่ อยู่นิ่งๆสิเฮ้ย อยู่นิ่งๆเฮ้ยอยู่นิ่งๆเฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไม่ไม่อย่าเดินไปไกล เราจะไปซ่อมบ้านเลย
โอ้โหตัวนี้มันกับดัก โอ้ยไอ้หนอนเวนไอ้รากไม้ เออ เออ อ้า มันลำบากลำบนจริงๆโดยเฉพาะไอ้พวกตัวนี้ กัดมัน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  อืมอืม
คุณเลือกเป็น
อยากได้แบนเนอร์ไอ้พวกนี้ละสิ เอ๊ะทำไม เราโดนตีแล้วทำไมเพิ่ง อ๋อมีไอเทม ก็ไอ้หนามมันนี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย
อยากได้แบนเนอร์ไอ้ไอ้ดอกไม้มีคน
ไม่ค่อยมีประโยชน์
เออถึง
เอ้ยได้แบนเนอร์ไอ้พวกนี้มากกว่าไอ้พวกอยู่ใน dungeon ไอ้วัด
ตุ๊กตาอะไรเฮียสิ
ก็ต้องก็ต้องกระทืบมันให้ได้ตามจำนวน
ถึงเอง
ถึกอยู่แล้ว ระเบิดไประเบิดลงไป มัน knockback มันไม่ค่อยได้เลยพวกนี้
โอ้ my god โอ้ my โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ว้า โดนอะไรอ่ะ
อ่า แบทแบทไอข้างคาวจังเกิล
เออแอนตี้ดอทแอนตี้ดอทคืออะไร
ตัวเครือไม้นี่หว่า โอ้ข้าพวกเองจะเกิดมางี้ก็เคลียร์ทั้งพวกทั้งเคลียร์พวกข้างล่างด้วยมันก็เคลียร์ไม่หมดละสิ
เออเอออะไร
ข้างคาว
เออ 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 เจ็บเลย
<laughs>
ตัวไม่วิ่งไปแล้วมันไม่ไหวไม่ได้เลย
ปัญหาก็ติดไอ้พวกนี้อยู่
อืม ติดอะไร
ต้องทำ อุดอุดไม่ให้มันลงมาได้ไหมวะอยากอุดไม่ให้มันลงมามากเลย
ไม่ไหว
นั่นสิ
แม่เราจะว่าไปไหวเนี่ย
อุดแบบให้เป็นแค่ร่องอุดให้มันแค่เป็นรูเฉพาะ เล็กๆอ่ะไม่ต้องแบบให้มันรูใหญ่เดี๋ยวป้องกันไม่ให้พวกนี้มันสปาวตัวเองได้ โอ้ย <laughs> หนาม โอ้ยลืมไปเออลืมไปมีตัวบินได้
อ่าเฮ้ย ฉันจะเรียนได้ไหม
มันบินได้ ลงมันนี้รอบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้าน <laughs>
เอาวางระเบิดทำลายได้ไหมเอาเอาไอ้นี่ข้างล่าง
กับดักทำลายได้ ไอ้พวกหนามอ่ะแต่เขาทำลายหมดแล้วแหละ มัน
อืม
มันมีแค่หนามข้างหน้าที่ยังไม่ทำลายนี่หนามตัวเนี้ยเพราะว่าเขาเอาแค่ระเบิดธรรมดามา
อ้าวไม่เอาระเบิดอะไร
ก็ตัวก็ระเบิดที่ตัวได้มาครับรวมกับสลามมันจะกลายเป็นระเบิดเหนียว ที่มันจะติดผนังได้
ระเบิดเลยนะ
ข้างหลังขึ้น
เนี่ยเหรอ เฮ้ยไหนระเบิดเนี่ย
ระเบิดสลาม
ไม่มีอ่ะ
โอ้โหโกดรอปเป็นร้อยเลยมั้งนะ
อันนี้เหรอติ๊กที่โกงนี่นะ
ใช่ มันจะคราฟรวมกับเกลสลามแล้วมันจะปาแล้วมันจะติด
เฮ้ย
ปาไปข้างหน้า เอ่อเตรียมตัวเกาะเพดานนะ อืมไอตัวมันนั้นสปาข้างหลังเรา โอ้ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
เจาะแบบไหนเนี่ย
มีตัวบินได้มา มาจากไหนไม่รู้
ไอ้เป็นยัดยาตารางอะดิ
ไม่น่าไม่น่ากลัว
ไม่ได้ก็ได้ไม่ใช่เด็กที่
เจอจากข้างล่างไม่น่ากลัว
พลามเยอะอะต้องเจาะต้องเจาะระเบิดเยอะ
ระเบิดเราก็เยอะนะ ระระเบิดเราก็เยอะไม่ใช่เหรอ ระเบิดปลาก็ได้ระเบิดปลาก็เกาะเหมือนกัน
ไม่ถึง
โอ้โอเค save เตียงก็ไปกันต่อ
อืมค้างคาว
โอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยน item ก่อนเพราะในนี้ไม่มี slime จะได้ไม่ต้องกลัว slime ตี แต่กลัวมอนตีซะมากกว่า ขอเปลี่ยนอันนี้ไปลงเป็นสมองแล้วกันอมตะชั่วคราวได้ แหมต้อนรับเลยเนาะ น่ารักจริงเชียว ได้นั่งเข้าไปเกิดอะไรข้างในวะนะ ระวังระวังระวัง โอ้โห ข้างขาวข้างขาวอย่าเข้ามา โอ้โหเจ็บหยาด เจ็บหยาดเจ็บหยาดเจ็บหยาดสวัสดีครับเจ็บหยาดอาชิบหายแล้วปาบอมใส่หน้าตัวเอง โอเค โอเคสวย
เออตกแล้ว
โอ้ยชิบหายปาบอมใส่หน้าตัวเองเนี่ย อันนี้ก็ระเบิดน้ำได้นะ แต่รำคาญไอ้ตัวที่มันอันนี้มากกว่าตัวที่มันบิน
พอพอทิ้งเลือดหมดอ่ะ
โอ้อย่ามาใกล้ฉันถอยไป
อืม
ดีนะมีสมองอยู่ แปลกๆนะพูดคำนี้
ทิ้งเลือดหมดแหละ
<laughs> อ่า
อย่าดีกว่า
ปกติ เอออย่ามาอย่ามาอ้าวล่วง โอ้ชิตอ้าว โอเคกลับบ้านทัน ดีนะ save ตรงนี้ไว้สบาย ไม่ต้อง warp ไก่
เหรียญเต็มพื้นเลย
เก็บไหมเมื่อกี้เก็บมาไม่หมดแต่ว่าแย่จังเลย หลาย
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เขาเก็บมาไม่หมดเลยเนี่ยเหรียญโก
คือเต็มพื้นเลย
<laughs> เกลียดมากเลยตัวบินนี่แหละ ไปไหนวะตัวบิน ระเบิดป้ายระเบิดป้ายระเบิดป้าย ตัวบินมา
โอ้ยโอ้
โอ้
my god โอ้โห ไหนคือ
ไอตัวบินไง
โอ้โห เท่าไหร่คือ
<laughs>
โอ้โหวะ
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้เกิดไกลแล้ว อย่าหิวครับได้นะ อ๋อตัวใหม่ด้วยโอ้โหตัวไก่ไม่ตายตัวใหม่มาอีกแล้ว อืมอืมอืมมาที่ตรงนี้หลอกตรงๆมาเลยมา โอเค ตัวเก่าหรือตัวใหม่เนี่ยตัวใหม่อีกแล้วโอ้ยมาอะไรโอ้โหตัวเก่าก็มา โอเคตัวเก่าตายยังยังไม่ตาย มันไม่ค่อยขึ้นมาให้ตีเยอะ ไอเราก็อยากแต่กับดักตรงนี้ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน สองร้อยสอง
ไหนแล้วนี่ สำเร็จ
<laughs> สร้างไบโอมแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่มีผลนะ
ข้างล่างเห็นนะ
ข้างล่างมันก็ใช่ประมาณนั้น สวยอยู่ โอเค เหลือพวกข้างล่างใช่ไหมเนี่ย เหลือพวกตัวธรรมดาใช่ไหม พูดว่าตัวธรรมดาได้ไหมเนาะ จอดระเบิด จอดระเบิด ตัวบินได้เกลียดมากเลย เฮ้ย ผีมา <laughs> ผีมาทำไม ออกไป
เรียกจ๋าเลย
มันมาอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เออ ตัวบิน
อ๋อ
<laughs> ตัง ตัง ตัง
ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้เอาตัวเองรอดก่อน
<laughs> โอ้ย มันมาเกิดที่บ้านได้ไงวะเนี่ย ตัวนี้มาเกิดที่บ้าน ชิบหายแล้ว ยิงมัน ยิงมัน <laughs> มันวิ่งมาแล้ว
เอาเลย เดี๋ยว
เขาเรียกว่านักสำรวจ อ่ะ มันเข้าไปข้างใน อ๋อ
เหลืออยู่เยอะเลย
<laughs> ชีวิต